อ้าวสวัสดีครับ วันนี้น้องโฟร์ทจะมาโชว์ลูกหมา ลูกหมาของจริงไหมเนี่ย
ของปลอม
อ้าว ซื้อมาจากไหน
ซื้อมาจากคลองถมที่ป๊อไปอ่ะ
กี่บาท
เก้าสิบสิบบาท
แพงไหม
ไม่แพง
เอ้า ไม่แพงเหรอ เก้าสิบสิบบาท ไหนดูหน่อย โห อันนี้เก้าสิบสิบบาทเหรอ โอ้ นึกว่าแพง จริงๆก็แพง เนาะ แพงไหม มันเล่นยังไงเนี่ย ดูได้ไหม
มันกัดมือไม่ได้
อ๋อ
เป็นของปลอมเฉยๆ
เอาเปิดดูใหม่ที่ว่ามันวิ่งเร็วแค่ไหน
มันวิ่งไม่เร็วเดี๋ยววิ่งไม่เร็ว
เฮ้ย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 น่ารักอ่ะ ก็น่ารักดีนะ เฮ้ย